ตัวนี้เท่าไหร่นี่จักหน่วย
25 หน่วย
25 หน่วยก็มันเป็นหน่วย
เขาสิเอาแล้วไปแล้วก็มี
แมนเขาหัดไว้เขายามันตกคือเนาะมันหนัก
ตัวที่หัวคนมาเมืองเดียวไปไปไป
พุ่นพุ่นตัวพุ่นไอ้ายไปตัวพุ่นบอบอบอตัวพุ่นงามแฮงพุ่นเทใส่น้ำหนาไปเลยย่างอันนี้ไอ้ายพุ่นต้นพุ่นอันนี้มันหนาไทยรูปแห้งหน่วยใหญ่อีดีไปลูกไปอ่ะเอาล่มเอาล่มตายมาเลยพี่น้องตามมาตามมาตามมาตามนักรีวิวไปพุ่นพญายใส่กำลังนับอยู่
เจ็ดแปดเก้า
โอ้ยตัวนี้นี่คือตัวใหญ่แท้
11 12
ป๊าด
13 14 15 16
พ่อเขามาใกล้ๆบ้างเขามาใกล้ๆเนี่ยใส่
18
เออ
19 20 21 22 23 24 25 26
พี่น้อง
27 28 29 30 31
บุ้ยตัวนี้นึกว่าภาพวาด
32
ยังมาไกลๆเขามาไกลๆยังว่าภาพวาดอะไรเนี่ย
7 38 39
มันหน่วยใหญ่
41 42 43
ตัวนี้หน่วยใหญ่อีหลี
ตัวนี้43
ว่ะ
43หน่วย
อืมข่อยว่าต้นเอ้ยต้นนี้หน่วยใหญ่กว่าหมู่เลย
มันหน่วยละสามมันหน่วยละ
4 โลพุ่นน่ะมั้งเนี่ย
มันสิเกิน4 โลดินี่
4 โลก็โลละ100ก็400ตีไปหน่วยละ100ก็ได้หลายเติบไปเนาะ
อืม
โอ้ปลูกเลี้ยงเจ้าด้วยเว้ย
บุ้ยตัวนี้น่ะตัวนี้งามแฮงหน่วยใหญ่อีหลี นี่มาเบิ่งทั้งมีแฮงแบบ
เขาบ่ได้ไปทำงานอิสราเอลเนาะคนแถวนี้
นี่พี่น้องเบิ่งดินได้อเบิ่งดินดินมึงใส่เบิ่งดินเขาจ้ะดินแบบแดงแบบนี้เลยอะ
บ่ได้ไปทำงานอิสราเอลดอก
ดินแบบแดงแบบงามเลยอะ
ดินด้วนนี่มันแข็งได้ดินด้วน แดงอ่อน
แดงล้วนแดงล้วน
อืมสวยสวยสวย สวยมากเลยต้นนี้นี่พี่น้องป้าจากต้นเนี่ยป้าสุหลายแห้งโดกแห้งจักไรนี่ป้าดยาวไปหอดหุ่นงามอ่ะมือนี่ใครแน่คนบ่หลายถ่ายได้เต็มที่เลยสำหรับคลิปนี้เป็นทีเด้อพี่น้อง ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษเดี๋ยวพามาชมอีกทีหนึ่งปีหน้าค่อยว่ากัน บ๊ายบายจ้า